สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาเดินเล่นเล่าเรื่องที่ริมบึงขุนทะเลนะครับเขต เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาเดินบริเวณนี้นะครับนะพอเห็นว่า ตลอดแนวนะครับริมบึงเนี่ยมีความสะอาดสะอ้านนะครับหญ้าได้กระทุกตัดนะครับจนเตือนนะครับนะอันนี้เป็นผลงานของฐานหนึ่งนะครับนะถึงฐานเสียสละนะครับมาบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่ที่ฉันได้มาใช้ประโยชน์ออกกำลังกายนะครับนั่นก็คือคุณครูไพโรจน์แสงแก้วนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก และเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะถึงท่านก็จะใช้เวลาว่างของฐานเนี่ยมาตัดหญ้านะครับบำเพ็ญประโยชน์ตรงนี้นะครับก็ทำกันมาต่อเนื่องเนี่ยหลายปีแล้วผมก็เห็นอยู่บ่อยๆนะครับนะ วันหนึ่งก็ผ่านมาถึงเห็นก็เลยเข้าไปสนทนานะครับในเรื่องของภารกิจที่ท่านมาทำบำเพ็ญประโยชน์ตรงนี้แนวคิดนะครับนะรวมไปถึงเรื่องของการทำสมาธินะครับในแต่ละวันของคุณครูไพโรจน์แสงแก้วด้วยเราไปฟัง เรื่องราวจากฐานครับ
เป็นจิตอาสาครับอยากจะทำอยู่บ้านก็วันนี้วันหยุด
อ๋อวันนี้มันหยุดราชการอยู่แล้วนะ
ราชการครับ
แล้วปกติเราก็มาเที่ยวใช่ไหม
ปกติมาวิ่งครับ
มาวิ่ง
วิ่ง
มาวิ่งปกติ
เราได้ประโยชน์จาก สวนสาธารณะเราก็ตอบแทนกันบ้างเขาให้พลัง
วิ ใช่
กำลังเราในมีกล้ามเนื้อเราก็ตอบแทนกันบ้างนะครับ
อืม เราก็มาวิ่งเที่ยว
ครับ
บริการ
ครับ
ให้กับสาธารณะบ้างนะเขาให้ประโยชน์กับเราใช่ไหม
ครับ ครับ ก็
เออ
แล้วแต่สะดวกครับแล้วแต่สะดวกบางทีก็
แล้วแต่สะดวก
ชั่วโมงหนึ่งบางทีก็ชั่วโมงกว่าๆหรือแล้วแต
อืม
่
เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะ
วันว่า ถูกครับถูก
นี่เวลานี้อย่างเวลาเนี้ยแดดอ่อนๆเนี่ยดีเลยใช่ไหม
โอ้เมื่อเช้ามา8 โมงพอดีออกจากบ้านมาอ่อนๆพอดีตอนแรกว่าจะมาตั้งแต่6
เหรอ
โมงเช้าเลยนัก กีฬาพวกออกกำลังกายมาเยอะก็ปั่นก็ลำบาก
นี่ปัดมา ปัดมาเท่าไหร่แล้วอะระยะทางที่ตั้งแต่8 โมงเช้า
8 โมงเช้าถึงนี่ก็ประมาณทัก200 กว่าเมตรนะครับ
200 กว่าเมตรแล้วนะเดี๋ยวจะไปถึงไหนนะ
ก็ เอาแค่หมดแรงนะครับไม่เกิน10 โมง
ไม่
เดี๋ยวมีนัดกับลูก
แค่โมงอ๋อมีนัดกับลูก
<laughs> ครับผม
นี่เห็นฝั่งนู้นเขารื้ออิฐอะไรนั่นเขาทำอะไรไปคุยกับเขายัง
น่าจะ เกิดจาก การอะไรเขาเรียกอะไร รับผิดชอบงานตาม เขาเรียกอะไรก่อสร้างนะครับแล้วก็ดินน่าจะทรุดก็เลยต้อง
อ๋อซ่อมแซม
ปรับซ่อมแซมนะครับตามความรับผิดชอบของการเขาเรียกอะไร การรับเหมาก่อสร้างนะครับ
อ๋อแบบ
คิดว่านะครับเพราะว่า ดูลักษณะเพราะว่าตรงนี้ก็ยังไม่เกิน2 ปี
อ๋ออ๋อต้อง
เขาก็เลยต้อง
แบบนั้นนะ
รับผิดชอบอยู่ในขอบเขตของสัญญาจ้างนะครับ
เออ เออ
มันจะมีอยู่เข้าใจอย่างนั้นนะ
ช่วงช่วง ช่วงนี้บึงขุนทะเลน้ำมันขึ้นทุกวันเหรอ
มันจะขึ้นตอนเย็นครับช่วงนี้
อ๋อ
เมื่อวานตรงนู้นนะก่อนขึ้นสะพานตรงโน้นนะ
อ๋ออ๋อ
ประมาณสัก5 โมงกว่าๆน้ำ
อ๋อ
ขึ้น วิ่งผ่านไม่ได้ฮะ
อ๋อ
เดินผ่านไม่ได้ใครมาก็ต้องใครอยากจะทดสอบก็ไต่ราวครับเมื่อวานผมก็ไต่ราวสนุกดีครับก็อยู่ประมาณสักชั่วโมงนึงก็ลงแล้ว
<laughs> เออแต่ตอนนี้บึงขุนทะเลอากาศเริ่มดีนะฝนไม่ตกเลยนะ
ครับ
แจ่มใสนะ
ฝนหลังฝนตกครับฝนตกมา 2-3 อาทิตย์
อืม
หลังฝนตกในอากาศแจ่มใสดูฮะท้องฟ้าสวยงาม
นั่นนะโอ้สวยเลยนะ
ครับ
ดูดิ นี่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  ผมชอบตรงนี้มากเลยนะ ผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่น่าใช้พัฒนานะ
<laughs> ครับ
พัฒนาเป็นน้ำไหลนะ
น่าจะไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
ขุดให้ดีนะแล้วก็ประดับประดาสองข้างนะใช่ไหม
ครับผม
เออ
เนี่ยตรงนี้
แล้วก็
ตอนนี้
ถ้าเทศบาลยังตัดมาไม่ถึงไพโรจน์ก็ตัดไปก่อน
<laughs> เป็นจิตอาสาช่วยกันครับ
<laughs> นะ
คนอื่นก็เห็นอยู่บ้างนะครับ
เออมี
ฝั่งโน้นก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับฝั่งนี้ก็ยังไม่เห็นกลุ่มอะไร ที่มาทำนะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
อยากจะทำนะครับอยากจะทำไม่ได้ว่าเราจะ
เออ
โอ้อวดอะไรนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ
เออ จริงๆแล้ว น้องๆก่อนหน้านี้น้องๆก็ออกมาทำตอนนี้ออกยังออกไม่ได้อะนะ
ครับ น้องๆที่สถานพินิจตอนนี้อยู่ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าต้องอยู่ในสถานที่ควบคุมเพราะว่าอยู่ในเรื่องของระบาดของโควิดอยู่ทางกรมก็ บอกว่า ไม่อนุญาตให้ออก
อ๋อ
มา
อ๋อ
ข้างนอกนะครับเผื่อว่ามาแล้วมันติดเชื้อเข้าไปก็จะลำบากเป็นคลัสเตอร์ใหญ่นะครับ
เออ แต่ปกติเนี่ยก็ออกมาช่วยครูเนี่ยนะครูไพโรจน์เนี่ยนะ
ครับ <laughs>
<laughs> ตอนนี้ครูก็เลยต้องทำคนเดียว
ทำคนเดียวครับ
เออ
สนุกดีครับสนุกดีเพราะว่า
สนุกนะ
เราทำแบบไม่ได้หวังผลอะไรครับก็เราแค่ทำด้วยความสบายใจของเรา
อืม
นะครับ
อืม
เราเรียกอะไร พูดยากเหมือน <laughs> มันได้หลายอย่างครับ
มันได้หลายอย่างนะ มันด้วยจิตใจด้วย
ครับผมนี่มีผลต่อจิตใจเรา
นะ โอ้ยใช่นี่ผมจะถามอะไรอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ผมก็ดู Facebook ของไพโรจน์เนี่ยนะคุณครูไพโรจน์แสงแก้วเนี่ย
ครับ
ทุกเช้าผมตื่นมาเปิด Facebook ปั๊บก็จะเห็นครูไพโรจน์เนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงมากี่วันแล้ว
<laughs> วันนี้เข้าสู่วันที่67ครับ67วันก็
เดิมทีเดิมทีเดิมทีเราเนี่ยก็เป็นอะไร
ผมบวชเรียนครับบวชเรียน
บวชเรียนเดิมทีก็บวชเรียนเป็นถึงมหาแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
เมื่อก่อนเป็นมหาไพโรจน์
ครับ
แล้วก็มาลาสิกขามารับราชการมาอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
แล้วทีนี้ เราก็ พอทำไงก็คือการนั่งสมาธิเรากลับมาย้อนมันเกิดอะไรขึ้นที่ทำไมต้องย้อนกลับไปนั่งสมาธินะวิปัสสนา
น่าจะแก่ตัวนะครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> แก่ตัวนี่เขาเรียกว่าต้อง จิตมันจะ ความเขาเรียกอะไร มันต้องการความสงบมากขึ้นนะครับสมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยตอนนั้นนะครูบาอาจารย์สอนเราก็ตามภาษาเราครับ
อา อาๆ
เราก็ไม่ได้ใส่ใจเราก็เรียนปริยัติก็ เรารู้แล้วนะครับ
ครับ
ตอนวัยรุ่นเราไม่มีโอกาสได้ใช้หรือไม่ก็เราด้วยจิตใจวัยรุ่น เราก็ไม่ได้ใช้พอเราแก่ตัวกลับไปย้อนถึงธรรมะ
อา
นะครับเราก็คิดว่าเอามาใช้แต่ก่อนลุกมาแต่เช้าผม เคลียร์โทรศัพท์ครับดูโน่นโน่นนี่ไปเรื่อยครับ
อืมๆๆ
ก็คิดว่าระหว่างที่เราใช้โทรศัพท์เนี่ย เรา ลุกมานั่งสมาธิดีกว่าไหม
อาๆ
นะครับ เราก็เรียนรู้มาแล้วนี่ว่าวิธีนั่งวิธีการทำจิตให้สงบทำยังไง ก็เลยเปลี่ยนจากนั่ง
โอ้
เปลี่ยนจากนอน
อา
เล่น
โทรศัพท์
Facebook เล่นไลน์เล่นโซเชียลอะไรต่างๆแล้วก็เราเอาเวลาตรงนั้นมาทำให้เกิดประโยชน์กับจิตใจเรา
อืม
นะครับก็ทำให้จิตใจเรา ดูแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นถึงแม้ว่าจะครั้งละประมาณ5
คือก่อน
นาที 10 นาทีแล้วแค่นั้นนะครับ
อ้อ คือก่อนที่เราจะเริ่มวันใหม่ไปทำงานเนี่ยนะเรามาทำจิตใจให้สงบก่อน
ครับ ครับ
เตรียมตัวให้พร้อม
ครับผม
ทบทวนเมื่อวาน
ครับ
คิดเริ่มต้นวันใหม่อะไรแบบนั้นนะ
ครับ จริงๆแล้วจิตใจเรานี่ เอาให้มันอยู่กับตัวนี่ยากนะครับยากมากเพราะว่า
เอออาๆ
พอเวลาเรา ไปนั่งอยู่ดูจิตใจเราเนี่ยเราดูร่างกายเราที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับ ดูด้วยจิตนะครับไม่ใช่ดูด้วยตาเรานั่งหลับตาแล้วก็ดูด้วยจิตเราจะเห็นว่าจิตเรานี่แป๊บเดียวมันไปโน่นไปนี่ไปโน่นไปนั่น
เออๆ
นะครับ
อืม
เราต้องมีสติอยู่เสมอเวลาเรานั่งเนี่ยไม่งั้นมันก็แวบไปแวบไปบางทีเรานั่งสวดมนต์อยู่ดีๆเอ๊ะสวดผิดนี่เราต้องดึงกลับมา
อืม แสดงว่าเราไม่มีสติเราก็ลอยไปนะ
ใช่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 ฮะมันลอยไปเรื่อยทีนี้
เออๆๆ
เราเวลามาทำงานเนี่ย บางทีบางครั้งนี่ สิ่งที่มากระทบเรามันเยอะมาก
ครับ
นะครับในสังคมเราทุกวันนี้มันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสายตาของคน
อืม
กิริยาท่าทางของคนคำพูดของคนนั้นมากระทบเราถ้าเราไม่มีสตินี่เราควบคุมไม่ได้ฉะนั้น การฝึกสมาธิตอนเช้าๆก่อนไปทำงานนะครับเพราะว่าผมทำงานนี่6 โมงเช้านะครับผมต้องตื่นแต่ตี
อืม
4:30บ้างตี 5บ้าง เอาโอกาสช่วงนั้นเวลานั้นแหละครับเรามาทบทวนเราก่อนออกไปทำงานทีนี้พอมันได้นะครับเวลาเราไปเจอเพื่อน ที่อารมณ์ไม่ดีหรือเจอเด็กที่เขา อาจจะ เรียกว่าอะไรดื้อบางทีแล้วเรามีสติแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ
อืม เออ
เราก็ฝึกตัวเรานะครับฝึกให้มีความเมตตาฝึกให้จิตใจอยู่กับตัวเรามันก็ช่วยได้ครับช่วยได้
มีสติก็มันก็มีปัญญาขึ้นมานะครับ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
การนั่งสมาธิตอนเช้าก็เหมือนกับทฤษฎีเรานั่งทฤษฎีก่อนอยู่กับเราอยู่กับตัวเอง ดูตัวเองแต่พอไปเจอเด็กไปเจอสังคมมันก็เหมือนกับเราเอาไปใช้
ถูกครับถูก
ในการเคลื่อนไหวชีวิต
ใช่ใช่ใช่ฮะ
แบบนั้นนะ
ครับผม
ดังนั้นการนั่งสมาธิก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ
ครับ
ในทุกๆวันใช่ไหมตอนนี้กี่วันแล้วนะ
ครับ เข้าสู่วันที่67ครับ
67แล้วเวลาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไหมจาก5นาที10นาที
ครับ ตอนแรกผมนั่งช่วงแรกๆผมนั่ง5นาที
อืม
ตอนนี้ขึ้นไป20กว่านาที นะครับแล้วก็บางทีก็ลดลงมั่งนะครับบางทีเราตื่นสายฮะ
<chuckles>
ตื่นสายแล้วพอตื่นสายแล้วก็
เออ
มีเวลาเท่าไหร่เอาเท่านั้นบางทีก็5นาทีก็มี
อาๆๆเท่าไรนะแต่เราไม่ได้ติดยึดว่าบางคนบางคนบางท่านน่ะเราเรียกว่าบางคนบางท่านแบบเออนั่งสมาธิก็ฉันก็สมถะสมาธิคือนั่งเพลินไปเลยกลายเป็นแบบไม่ทำอะไรแล้วฉันนั่งแต่สมาธิ
นะครับ เท่าไหร่ โอ้ อ๋ออันนั้น
มีไหมมีเหมือนกันไหม
ถ้าไปยึดตรงนั้นนะครับว่าฉันต้องเอาตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นการยึดติดนะครับยึดหนึ่งยึดติดกับเวลา
อา อืม ครับ
สองยึดติดกับความคิดตรงนั้นว่าฉันต้องทำอย่างนั้นหรือบางคนตั้งเป้าหมายว่าโอ้ยฉันต้องไปถึงขั้นโน้นขั้นโน้นขั้นโน้น
เออ เออๆ โอ้ยอยาก นั่นสินั่นสิเออ
นั่นนะครับถ้าไปติดอยู่ตรงนั้นนี่
เออ
มันก็จะไปอีกทางหนึ่งนะครับเป็นการยึดติดไปมันก็เรียกว่าสะสม
เออ เออ
ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะครับแต่ถ้าครูบาอาจารย์ท่านจะสอนว่าเฮ้ย
อืม
เวลา จิตเรามันไปมุ่งมั่นอยู่ตรงโน้น
อืม
นะครับเราต้องปล่อยวางมันแล้วกลับมารู้ตัวเองว่าตอนนี้เรากำลัง ทำความสงบที่จิตใจนะอย่าไปยึดมั่นในสิ่งที่อย่างเช่นบางท่านบอกว่า เวลานั่งสมาธิไปแล้วไปเจอโน่นเจอนี่เจอนั่นนะ
อืม
ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเฮ้ยตรงนั้นอย่าไปยึดติดอยู่ตรงนั้นถ้าเรายึดติดตรงนั้นมันก็คล้องอยู่กับเรียกว่า
อืม อืม
คล้องอยู่กับโลกนะครับก็คือคล้องอยู่กับเกี่ยวข้องครับคำว่าคล้องก็คือเกี่ยวข้องยังยึดติดก็เรียกว่าสังสารวัฏ
อา อืม
ยึดติดแล้วเกิดเขาเรียกว่ากิเลสนะครับยึดติดก็คือกิเลส เขากิเลสได้พอมีกิเลสแล้วยึดติดตรงนั้นพอกิเลสเกิดกิเลสขึ้นก็ทำกรรมนะครับพอทำกรรมแล้วก็รับผลของกรรมเขาเรียกว่าสังสารวัฏกิเลสกรรมวิบากแล้วดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านจะสอนให้ปล่อยวางครับ
อืม
ให้ปล่อยวางเพื่อที่เราจะได้
อืม
ไม่เกี่ยวข้องอยู่กับโลกในอันนั้นคือ จุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาที่จะ ไม่อยู่เขาเรียกอะไรฮะ ไม่เวียนว่ายตายเกิดนะครับไม่อยู่ในโลกอีกต่อไปนะครับอันนั้น
อืม
สูงสุดนะครับเราแต่ว่าที่ผมทำนะครับทำเพื่อให้มันอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
แหมโอ๊ยอดีตพระมหานะครับนี่ก็เป็นอดีตพระมหา
<laughs> ครับ
ไพโรจน์ เมื่อก่อนฉายาอะไรนะ
มหาธีโรครับ
ไพโรจน์มหาธีโรนะปัจจุบันก็คือคุณไพโรจน์นายไพโรจน์แสงแก้วนะครับเจ้าหน้าที่
ครับ นายไพโรจน์แสงแก้ว ครับผม สถานพินิจครับ
สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบพระคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณครับผม
ครับเรื่องราวของคุณครูไพโรจน์แสงแก้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ที่เราน่าจะเอาไปทำตามนะครับทางเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ แล้วก็เรื่องของการทำสมาธินะครับ ในชีวิตประจำวันก่อนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ของตนนะครับนะส่วนดอกไม้สวยๆนะครับ ที่ปลูกนะ ริมบึงขุนทะเลหน้าโซนสาธารณะตรงนี้นะครับ ก็เป็นฝีมือการปลูกของพี่เจสุวรรณมณีนะครับท่านบอกผมมานะครับ ว่าท่านก็มาดูแลมาใส่ปุ๋ยนะครับ ให้สวยงามนะครับนะก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องราวของบึงขุนทะเลนะครับ มีหลายฐานนะครับในการเข้ามาช่วยดูแลนะครับทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะครับหลายฐานผมก็จะเข้าไปพบกับฐานไปพูดคุยนะครับถึงเรื่องของแนวความคิดนะครับ อย่างเช่นผีอดุลมีท่าวอนเนี่ยก็อยู่มานานทำเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับนั่นแล้วก็มีกลุ่มวิชาจิตนะครับ ให้บริการการพายเรือแคนูนะครับ ในช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับฐานนะครับนะแล้วก็ยังมีองค์กรที่น่ายกย่องอย่างเช่น กองร้อยตชดที่417นะครับ นี่ก็นำกำลังพลนะครับมา ตัดหญ้านะครับไปอยู่ฝ่ายนู้นนะครับนะตัดหญ้าในที่ที่รกๆเนี่ยนะครับนะเราก็น่าชื่นชมและให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับนะ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับที่ไหนมีเป็นเพื่อนนะครับ ก็บอกมาให้ผมไปเดินเล่นเล่าเรื่องนะครับ แบบสบายๆแบบนี้นะครับนะต้องขอบคุณในการรับชมกับวันนี้ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ